ด่าเฟส
เลือดดำ เพจธรรมดาปรากฏว่าพวกถอยทึ่งมาโชว์โลกให้สวยงามพวกคิดต่างเลยหน่อยอึ้งตอนคิดอย่าใช้ขาใช้ปัญญาสักหน่อยนึงมีสมองแต่เสือกไม่ใช้หรือมีเอาไว้ให้หมอยขึ้นเสือกเข้าไปทั่วไอชาติชั่วไม่แย่เหรอวางท่าเป็นอวดเบ่งถามหน่อยมึงเก่งจริงแน่หมามันยังกัดแต่ทำไมมึงแค่หอนอยากรู้ว่าที่มึงเฮี้ยนี่เฮี้ยแต่เกิดหรือแม่สอนเปล่าชนงนะคะคือแบบบังเอิญเสื้อตึงที่ชุดสั้นนี่ไม่ได้อ่อยคือแบบว่าโดนเพื่อนดึงหนูเปล่าทำไม่ดีทำไมวิจารณ์อื้ออึง
โอเคครับน้องช่างมันมีหมอพยาบาลเชื่อมึง
จัดว่าสมองอยู่ในขั้นที่กึ่งเลือนกึ่งเลอะทางแพทย์ยังระบุไม่ได้ว่าทำไมปัญหามึงถึงเยอะด่าขนาดนี้ก็ยังไม่รู้สึกนะถ้าอยากให้โลกเป็นสีชมพูงั้นกลับไปอยู่ในหีแม่มึงเถอะ <laughs> กลับไปอยู่ในหีแม่มึงเถอะ โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอ